รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกร ประจำเดือนนะครับเมษายนนะฮะก่อนอื่นก็กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะสงกรานต์นะครับปีใหม่นะครับก็คือเอ่อวันมหาสงกรานต์เนี่ยก็จะย้ายในวันที่สิบสี่เมษายนก็ขอให้ทุกท่านนะครับเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับเอาละเรามาดูกันนะชาวราศีมังกรจะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระเสาร์นะครับ อันเนี้ยอยู่ยาวเลยสองปีครึ่ง นั่นหมายถึงว่าชาวราศีมังกรเนี่ยดาวพระเสาร์เรากลับบ้านแล้วนะนั่นหมายถึงว่าเราเองเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีเราจะทำอะไรเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะมั่นคง มั่นคงสูงขอให้คุณมั่นใจในตัวเองว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำเนี่ยนะจะนำผลประโยชน์นะในเรื่องของสิ่งต่างๆเนี่ยนะทำให้คุณประสบผลสำเร็จและตอนนี้คุณก็ยังเสวยฤกษ์ดีอยู่เขาเรียกฤกษ์ภูมิปโรแห่งฤกษ์ฤกษ์แห่งความมั่งเอ่อฤกษ์เขาเรียกว่าฤกษ์แผ่นดิน นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะให้คุณกับดวงชะตานะครับนะและตัวของเราเองเนี่ยยังไปเชื่อมโยงกับดาวพระราหูนะครับที่เป็นเจ้าเรือนการเงินเห็นไหมเขาเรียกว่าตีโกณธาตุกันนะครับก็อยู่ในธาตุดินเหมือนกันดาวคู่มิตรส่งกระแสถึงกันเนี่ยย่อมให้คุณกับดวงชะตานะครับ ข้อดีของดาวเสาร์ที่เป็นเกษตราธิบดีจะส่งผลให้เจ้าชะตานะครับ โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของความมุมานะเพียรพยายามโดดเด่นในเรื่องของความอึดความอดทนเวลาตั้งใจทำอะไรแล้วเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะ สำเร็จนะไม่เขาเรียกว่าถ้าทำงานอะไรแล้วไม่เสร็จแล้วก็ไม่เลิกนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าดาวเสาร์เองเนี่ยนะครับถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเว้นแต่บางคนนะครับที่ปีนี้นะครับบังเอิญตกภูมิพฤหัสนะครับส่งผลให้ดาวเสาร์เป็นกาลกิณีก็อาจจะมีบางเรื่องบางราวนะครับที่ทำให้ผิด แผนไปสักนิดนึงนะก็ขอให้มีสติแค่นั้นเองนะอ่ะเรามาดูการเงิน นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยก็คือพระราหูนะสังเกตได้ว่าชาวราศีมังกรเนี่ยดาวค่อนข้างที่จะค้างกันยาวนานมากก็คืออยู่กันแบบยาวๆเลยนะพระราหูก็ใช้เวลาในการเดินสิบแปดเดือนต่อหนึ่งราศีก็คือปีครึ่งเหมือนกันนะเขาเรียกว่าก็ก็ค่อนข้างจะยาวนานเลยนะทีเนี้ยภพเรือนถือว่าดีนะฮะดาวเจ้าเรือนการเงินวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะที่แปลว่างอกเงยและยังส่งกระแสถึงตนุรักเรา ก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับแล้วชาวราศีมังกรต้องบอกว่าเป็นธาตุดินนะครับแต่จะเป็นราศีประเภทอัมพุเกณฑ์นะครับที่เป็นสัตว์น้ำก็จะมีในราศีกรกฎราศีมีนแต่พิจิกไม่ใช่นะพิจิกเนี่ยเขาเรียกว่าราศีแมลงนะเอาละนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณมีเลขสาม นะครับอยู่ในราศีพฤษภนะ เลขห้านะ แล้วก็เลขเจ็ดนะครับเราจะเรียกว่า อุดมเกณฑ์ที่แปลว่าความ เจริญก้าวหน้าและถ้าเกิดมีอยู่ในราศีกันด้วยนี่ก็เป็นอุดมเกณฑ์เหมือนกันแต่ของเราเองเป็นอุดมเกณฑ์แบบราหูที่เป็นเจ้าเรือนการเงินนะครับของชาวราศีมังกรนะก็ต้องบอกว่าเรื่องของการเงินการทองเนี่ยมีโอกาสที่จะงอกเงยมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า นะนั่นหมายถึงว่าตัวเราเข้มแข็งการเงินเราเข้มแข็งก็ถือว่าไอ้ตรงนี้จะเป็นตัวบอกได้เลยว่าถึงความสำเร็จต่างๆเนี่ยถือว่าสมบูรณ์นะครับและในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสามเนี่ยดาวพระอังคารเนี่ยก็ยังเป็นอุดมเกณฑ์ นะครับอยู่เท่ากับว่าอุดมเกณฑ์เนี่ยมีทั้งเลขอังคารเลขสามแล้วก็พระราหูเลขแปดและมาจากภพเรือนที่ดีด้วยนะครับพระอังคารเองมาจากเจ้าเรือนลาภะ นะครับเขาเรียกว่าแล้วก็มาจากเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าหลักทรัพย์นะครับหลักทรัพย์เนี่ยที่วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะก็แปลว่าหลักทรัพย์งอกเงยไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์การศึกษานะหรือคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องได้หมดเลยนะครับออกถือว่าเป็นจังหวะที่ดีและเป็นคู่ธาตุที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งนะครับอีกเรือนนึงเนี่ยมาจากเจ้าเรือนลาภะลาภะปุตตะนี่เขาเรียกว่าสุดยอดแห่งการลงทุนและสุดยอดแห่งเงินแห่งทองและนะลาภะแปลว่าโชคลาภความสำเร็จสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราปรารถนานะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะที่แปลว่างอกเงยแปลว่าการลงทุนแปลว่าการเสี่ยงโชคแปลว่าการแสวงหาโชคนะแล้วได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ทั้งสองอย่างเลยเนี่ยนะก็ต้องถือว่าชาวราศีมังกรเป็นจุดที่ เฮงมากๆเลยนะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยในวันที่ ดาวอังคารย้ายนะก็คือหลังจากวันที่ สิบสี่นะครับเป็นต้นไปเวลา หกนาฬิกาสามสิบห้านาทีเนี่ยตอนนี้จะเป็นจุดที่ต้องระวังแล้วนะครับก็คือเข้าอยู่ในเรือนอริแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดู เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาและอุปสรรคนะในคลิปต่อไปนะเดี๋ยวผมจะอธิบายละเอียดอีกนิดนึงนะครับเอาละนะเอาละเวลาเราอ่านดวงชะตาเราจะไม่อ่านแค่ชั้นเดียวนะครับเราจะต้องดูเจ้าเรือนด้วยนะครับว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ย ไปสถิตอยู่ในราศีปุตตะและทีนี้ไอ้เจ้าเรือนเนี่ยนะครับในราศีพฤษภเนี่ยท่านไปวิ่งไปอยู่ไหนนะก็ปรากฏว่าในเดือนนี้เนี่ยท่านวิ่งไปอยู่ในราศีมีนสักหนึ่งอันนะแล้วก็วิ่งไปอยู่ในราศีเมษเอาละตอนอยู่ในราศีมีนเนี่ยเราจะอ่านว่านะในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเอ็ดเสวยสมโนฤกษ์นะครับก็ไม่มีอะไรสมโนฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์กลางๆฤกษ์ชำนาญการพิเศษเราจะอ่านว่าดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะที่แปลว่าการเงินเรางอกเงยพอหลังจากงอกเงยแล้วมันไปงอกเงยเรื่องอะไรมันไปงอกเงยอยู่ในเรือนของสหชาติที่แปลว่าสังคมการติดต่อ connection สื่อโซเชียลและได้ตำแหน่งถึงมหาอุดที่แปลว่าสูงสุดแล้วของดาวศุกร์เกี่ยวเรื่องของความสูงส่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าตำแหน่งก็ค่อนข้างที่จะให้คุณกับดวงชะตา นะดาวเจ้าเรือนเองเนี่ยมาจากเจ้าเรือนปุตตะปุตตะสหชะก็แปลว่าการเข้าสังคมทำยังไงก็ได้นะให้คนรู้จักเราทำยังไงก็ได้ให้คนมีความรู้สึกนึกถึงเรานะไม่ว่าคุณจะทำการค้าทำธุรกิจหรืออะไรสร้างความประทับใจและการสร้างความประทับใจแบบดาวศุกร์คือเป็นการสร้างประทับใจแบบ พึงพอใจนะครับลูกค้าจะรู้สึกประทับใจเหมือนเราให้นึกถึงสภาพเวลาเราไปเข้าโรงแรมห้าดาวหรูๆเลยนะนะตั้งแต่มีคนเปิดประตูรถตั้งแต่มีคนเปิดประตูตั้งแต่มีคนยกมือไหว้สวัสดีพาขึ้นห้อง คือประทับใจอย่างนั้นเลยถ้าเกิดคุณทำได้ตามเงื่อนไขนี้เนี่ยเงินทองคุณก็จะงอกเงยเจริญก้าวหน้าสถาพรนะมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เอาละนะต่อไปเรามาดูในเรื่องของเรือนของการงานเนาะ นะครับดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์ก็ต้องบอกอย่างนี้นะก็คือกัมมะปัตตนิ มรณะสุภะกัมมะกัมมะกัมมะก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสหชะมันจะเชื่อมโยงกันนะการเงินของคุณเองเนี่ยนะครับจะเกิดจากการที่เข้าสังคม นะโซเชียล ประชาสัมพันธ์ทำให้คนรู้จักสินค้านะทำให้ก่อเกิดเงินทองก่อเกิดความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองสถาพรนะครับหลังจากนั้นนะในวันที่ดาวพระศุกร์ย้ายนะครับเข้าไปอยู่ในราศีเมษนะครับจะเป็น วันที่สิบสองนะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีจุดที่ให้คุณกับดวงชะตาก็คือในวันที่ สิบสี่ถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ยเขาเรียกว่าณวังลูกพิษนะเข้านวังพิษไม่ค่อยให้คุณนะที่ให้คุณจริงๆจะไปวันที่ยี่สิบเอ็ด นะจนถึงวันที่ยี่สิบห้าเข้านวังปุเอกนะครับหลังวันที่ยี่สิบหกเป็นต้นไปจะเข้าสมโนแห่งเลิกนะก็ต้องบอกว่าเออโทษทีจะเข้ามหัทโนแห่งเลิกเลิกเศรษฐีใหญ่นะก็ต้องบอกว่าดาวเจริญกัมมะนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุอันนี้คือการงาน คือถ้าอ่านตามตำราเนี่ย การงานเนี่ยจะอยู่กับเรื่องบางคนอาจจะเริ่มทำธุรกิจกับญาติพี่น้องนะครับบางคนเนี่ยกัมมะไปอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยใช้บ้านอาคารบ้านเรือนสถานที่ของเราเนี่ยนะครับเป็นโฮมออฟฟิศนะครับหรือทำสำนักงานหรือตกแต่งนะครับทำให้เอื้อต่อการทำมาหากินนะครับหรือทำงานร่วมกับญาติก็ได้นะหรือบางคนเนี่ยเปิดเป็นสถานที่ สอนหนังสือติวเตอร์นะครับได้หมดเลยนะแต่หลักๆสมัยนี้เขาน่าจะเป็นการทำงานอยู่ที่บ้านนั่นแหละ นะครับนะนะบางครั้งก็เริ่มที่จะทำงานร่วมกับครอบครัวนะบางคนเนี่ยทำธุรกิจร่วมกับญาติพี่น้องเป็นลักษณะกงสีก็มีบางคนก็ได้รับมรดกจากงานเช่นเป็นการถ่ายโอนมาระหว่างของครอบครัวของญาติอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับแล้วตรงนี้ก็ต้องบอกว่าดาวศุกร์เองตรงนี้ได้ตำแหน่งปากก็อย่าไป เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาไปอยู่ในเรือนของคู่มิตรตัวเองก็คือดาวพระอังคารนะครับก็ถือว่าก็ถือว่าให้คุณนะครับนะแล้วส่วนใหญ่ดาวที่อยู่ในแกนทวารเนี่ย มักจะให้คุณกับดวงชะตาคือเวลาให้ผลสูงเลยขึ้นสุดลงสุดเลยนะอันนี้คือให้ผลเร็วและเนี่ยในช่วงกลางๆก็จะมีการโยกเกณฑ์เข้าหากันนะครับนะก็คือคู่มิตรโยกเข้าหากันก็คือเป็นการเปิดโอกาสนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะในเรื่องของการงานนะครับแล้วก็การเงินก็อย่างที่ผมบอกนะดาวเจ้าเรือนการเงินวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าการเงินงอกเงยเกี่ยวกับเรื่องของสังคมทำให้คนรู้จักคุณสังคมแล้วก็การงานของคุณเนี่ยก็ นะงอกเงยด้วยนะเวลาเจ้าเรือนสหชะเองเนี่ยเอ้ยโทษทีฮะเอ่อ เวลาดาวเอ่อเจ้าเรือนการเงิน นะเนี่ยการเงินไปอยู่ในเรือนของปุตตะใช่ไหมเจ้าเรือนปุตตะไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยมันแปลว่าหลักทรัพย์งอกเงยถ้าคุณทำตามเงื่อนไขนี้คุณมีเกณฑ์ที่หลักทรัพย์หรือการงานอะไรของคุณการเงินของคุณเนี่ยจะเจริญก้าวหน้านะสถาพรนะครับผมก็ต้องบอกว่านะครับอยู่ในราศีเมษเนี่ยก็จะมีดาวที่ไปเอี่ยวด้วยก็คือดาวพระอาทิตย์ นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับก็คือเป็นเจ้าเรือนมรณะนะครับเดี๋ยวอันนี้เราจะไปค่อยอ่านนะในภพเรือนของ ปัญหาและอุปสรรคนะครับเดี๋ยวอ่านตรงนี้เดี๋ยวมันจะงงนะเพราะไอ้ตัวนี้เราจะอ่านในเรื่องของการ งานนะการเงิน นะครับส่วนความรักก็เป็นเรื่องของดาวจันทร์เดี๋ยวผมจะอ่านเป็นแยกย่อยให้เพราะว่าพยายามจะทำคลิปไม่ให้เกินสิบห้านาทีนะครับเอาเรามาดูเรือนความสำเร็จกันบ้างนะ นะครับเรือนความสำเร็จก็คือดาว พระพุธเนาะนะครับดาวพระพุธเนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีนะครับเมษก่อน นะตอนอยู่ในราศีเมษเนี่ยเขาเรียกว่าสุภะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เอ่อจังหวะดีเลยนะครับในวันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเวลาเที่ยงสิบแปดนาทีนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังคือวันที่สิบสองถึงวันที่สิบสี่เข้านวางพิษนาคจุดที่ให้คุณกับดวงชะตาจะเป็นวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สิบแปดเข้านวางปู่เอมนะครับก็หลังจากนั้นนะครับก็จะเลย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภนะครับในวันที่ยี่สิบเก้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีอันนี้ก็ปลายๆแล้วนะส่วนใหญ่ก็จะเน้นหนักอยู่ในภพของพันธุ นะครับสุภะพันธุเนี่ยเขาเรียกว่าสุภะเราจะแปลว่าความเจริญก้าวหน้า คนอุปถัมภ์ค้ำจุนผู้รับผู้ใหญ่ความเจริญก้าวหน้าอะไรต่างๆและไปอยู่กับดาวพระศุกร์ที่เป็นเจ้าเรือนปุตตะอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นคู่ธาตุนะครับนะโอเคมันอาจจะผิดธาตุนิดนึงนะเพราะว่าธาตุน้ำไปอยู่ในเรือนธาตุไฟมันก็อาจจะร้อนๆนิดนึงนะก็เปรียบเสมือนน้ำร้อนไม่ค่อยไม่ใช่ชุ่มฉ่ำไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เนี่ยดาวเจ้าเรือนสุภะของเราเองเนี่ยนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์นะเจอกับดาวพระศุกร์เนี่ยที่เป็นเจ้าเรือนปุตตะเนี่ย ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะจะมีญาติพี่น้องนะครับจะมีคนคอยช่วยเหลือคนสนิทสนมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคอยช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของการงานนะเพราะดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพระศุกร์ไปกุมกับดาวเจ้าเรือนสุภะคุณมีโอกาสที่จะไปขอความช่วยเหลือกับใครก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าเขาพอจะมีศักยภาพช่วยไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือธนาคารหรือแบงก์หรือใครก็ได้ นะคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จสูงนะครับแล้วดาวลักษณะประมาณนี้นะก็ต้องบอกว่า ดาวเป็นอนุเกษตรสลับเรือนกันเห็นไหม อย่างนี้นะเห็นไหมเจ้าเรือนก็อยู่แบบอบอุ่นเลยทีนี้นะก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะครับ สุภะเวลาไปอยู่ในเรือนของพันธุดีทั้งสิ้นนะครับก็มีความเจริญก้าวหน้าเนี่ยก็คุณอยากจะขอความช่วยเหลืออะไรใครคุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จสูงนะหลังจากนั้นเนี่ยในวันที่ยี่สิบเก้าก็ปลายๆแล้วนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเนี่ยตีโกนธาตุถึงกันเลยนะครับสุภะนะก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะก็คนช่วยเยอะคนช่วยมากมีความเจริญก้าวหน้าหรือความชำนาญการพิเศษของคุณโดดเด่นมากสุภะเรายังแปลว่าความชำนาญการพิเศษนะ นะปุตตะก็แปลว่างอกเงยคุณมีการเรียนรู้ศึกษาค้นคว้าวิจัยอ่านหนังสือเพิ่มเติมนะไปศึกษาใน YouTube หาคนมาสอนอะไรเงี้ยเกี่ยวสิ่งที่คุณชำนาญนะสิ่งที่คุณชอบมันก็ทำให้คุณเป็นผู้ที่มีความชำนาญการพิเศษได้นะครับนะก็นะครับยังไงก็พยายามจะไม่ให้เกินสิบห้านาทีนะก็เรื่องของนะตัวเรานะครับมั่นคงการเงินดีนะครับการงานเด่น นะครับก็ดาวทั้งดาวอังคารทั้งราหูก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีทั้งนั้นเลยนะครับนะก็ขอให้ชาวราศีมังกรนะครับเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระนะครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับเดี๋ยวไปรอคลิปต่อไปเป็นเรื่องของปัญหาและอุปสรรคนะครับนะเอาละสวัสดีครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวขออนุญาตนะครับรีวิวสินค้านิดนึงนะฮะอันนี้คือเป็นสินค้าที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับนะคืองานเนี่ยจะละเอียดชดช้อยมากนะครับนะครับเนี่ยดูนะฮะนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้งานเนี่ยสามารถวาดได้ตามจินตนาการที่ คุณลูกค้านะครับอยากได้เลยนะไม่ว่าจะตกแต่งรีสอร์ทไม่ว่าจะไปไว้ในห้องพระนะห้องรับแขกหรืออะไรเนี่ยมีจินตนาการยังไงสามารถที่บอกแล้วก็คุยกับร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับนะคืออันเนี้ยนะครับร้านต้นทองแกลเลอรี่เขาส่งมาให้ผมนะครับเนื่องจากว่าจะมาให้ไว้ในห้องพักผมนะอันเนี้ยผมขอเลขเก้านะครับไปสามชิ้นนะเพราะผมชื่อเกตเก้าฮินดูทารอทผมก็จะชอบเลขเก้าเป็นพิเศษ นะฮะก็จะมีนะฮะความชดช้อยความละเอียดนะฮะดูเนี่ยฮะ สวยงามมากนะครับนะฮะเนี่ยครับเขาเรียกว่าทำออกแบบมาได้ประทับใจจริงๆนะฮะและดูความละเอียดชดช้อยนะฮะดูความอ่อน โยนนะนะครับเห็นไหมอันนี้คือทางนี้นะลวงไปทางนี้นะส่วนอีกอันนึงนะก็ลวงมาอีกข้างนึงเห็นไหมทั้งๆที่เป็นเลขเก้าเหมือนกันนะเนี่ยออกแบบมาได้ดีมากแล้วอันใหญ่เนี่ย นะทำเป็นหัวพญานาคเลยนะฮะและดูมิติของหัวพญานาคนะเป็นซ้อนเป็นมิติแบบเป็นชั้นๆนะ ที่ออกแบบมาได้สุดยอดจริงๆนะฮะแล้วเกล็ดก็เป็นเกล็ดเลยนะดูนะนะครับนี่คือการรังสรรค์ของศิลปินนะฮะนะครับเพราะผมบอกว่าผมอยากจะได้เลขเก้าก็ผมชื่อเกตเก้าท่านก็เลย นะฮะเอามาให้ผมสามนะฮะสามชิ้นเลยนะและงานเนี่ยชดช้อยมากนะครับสวยงามมากเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่จะไว้ในห้องพักหรือตกแต่งเพิ่มเติมตามฮวงจุ้ยอะไรต่างๆนะสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมาได้ที่นะครับต้นทองแกลเลอรี่นะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ก็ต้นทองแกลเลอรี่นะแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ก็ไปติดต่อกับนะฮะเจ้าของร้านเองเลยไม่ต้องผ่านผมนะครับแล้วก็บอกว่ามาจากร้านเกตเก้าก็อาจจะได้ราคาที่พิเศษขึ้นนิดนึงนะครับผมนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับนะงานสวยมากนะครับผม ครับสวัสดีครับ